วันนี้ เรามาแลเนื้อปลาใหญ่กันนะคะทุกคน เรามาแลว่า วิธีการแลเนื้อมันจะเป็นผือ
มามึงลองจากแรกมันไม่เป้
บางคนในเวลาเป็นผือ ทำยากนะคะปลาใหญ่ๆนี่ คือว่าเชี่ยมได้ขายปลาใหญ่มานี่แค่ลังทุกวันเลยใช่ไหม กูนี่แหละแล่มึงกับกูแค่เลย มึงไม่ต้องมาแค่อายกูหรอก กูแค่เองได้ก็จะมา นี่วิธีการแลนะคะ อยากไหมครับตอนแรกที่ว่าเพิ่งทำเป็นนั้นแลน ถ้าเนื้อเปลี่ยนมันไม่สวยแล้วพี่น้องเนี่ย ถ้าว่าเนื้อเปลี่ยนคือค่ายไม่ค่อยได้นะ
ปลาได้หลับ
คนมาเวะมาเยี่ยมแล้วไหมใครเดียว
ต้นแหวะเยี่ยมเรื่อยๆดัก
เรา
อันว่าก็เขาเลยวะ
ว่าของเขาแล้วค่ะ นี่ปลาพิยาปลาพิยามาเร็ว ตั้งงามดีว่าพิยาหลาน ได้ เอาพิยามาพิยามา ตรงนี้คนเจอย่าเบาๆช่วยช่วยพี่
อืม
เรื่องไปได้ก็ไป
แต่ว่ามีพี่ย่า พี่ย่าว่าพี่พี่ย่ามันว่าตอนนี้ตรงนี้มีคนเยอะแยะด้วยด้วยเปแต่ว่ามีคนไม่ตรงปอกกันก็ยังใช่ไหม พี่ย่าพี่ย่าว่าว่านะนี่ย่าว่านะ พี่ย่าเห็นแต่หันว่านายโลกาล่ะไม่ปานไม่ปาน ไม่ปาน
พี่ยาก็งงเมา เดี๋ยวกาไปให้ลูกลูก
ถึงนี่แหละก็แลก็แลกี่ด้านนะ
ปะปะ นะ ไม่บางที่ก็มันไม่มีสักตัวนึงก็ว่า พี่น้องไอ้ดาว
อืม
กระตาเหลมานี่
แต่ว่าตะเลมาเนี่ยนะคือว่า มันเป็นเผื่อมันมันจะอยากสักนิดน่ะนะ
นั่นยากกิโลตังกะตา ไม่อยากง่าย
อายมา
ง่ายนะ
มึงไปทำไหนนึกว่าไปทำไปค้นแลปลาที่เกาหลี
ชิบะ
เอ้ยมาเกาทั้งข้างอยู่ตรงนี้ล่ะตา
ก็อย่า
มาเนาะ
พวกเรากับมาเลยหกโล
อืม งั้นกระดูกกันก็ไปทำเผื่อ
หกโล สองโลสองโลสาม เออไม่ได้ได้ที่ไป หัวไก่ดีอะ กล้าขี้หนึ่งเลย
ดีว่าทิปโล
แต่นี่นี่มันใช่อันนี้เหรอ วายโรงงานไป
สิบโล
โลไปไปไหนก็ไปจำไงอีก
ไม่พอก็เอาปลาเนี่ยและแกง
จ้านี่ว่าวงอันนึงกันนี่ เออไปดังก็ได้ไก่นั่นเลย เอาไปไหนก็ไปไป
คนกระเดียวเนี่ยมันไงล่ะมา แต่ว่าก็อีชุบวน
อืมอ๋อกูจำได้
อะไรลูกค้ามึง
กูกาดีเด่นกูเป็ด
อืม